ว่าแม่นพ่อบอกโอ้เนี่ย ศิลปินนักร้องสาวไอ้กินดองน้องกินเบียร์อัลบั้มชุดแรกของเธอนะครับแล้วก็ต่อมาก็ยังมีสาวสกลคนรอ หามอเตอร์ไซค์แหกโค้ง อยากฟังบอ วันนี้พบและสัมผัสกับตัวจริงเสียงจริงของดอกฟ้าเพชรภูพานอย่างแน่นอนและวันนี้พระเอกหนุ่มเสียงสกิดมิตรมงคลชัยครับพร้อมทีมงานด้านหน้าเวทีพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมที่รอคอยกันนานแสนนาน เสด็จพ่อพ่อก็ทีมงานของดอกฟ้าเพชรภูพานณบัดนี้พี่น้องครับเสียงตบมือดังๆให้กับทีมงานดอก
ท่านสามารถทำการแสดงสดได้หน้าเวทีของทีมงานเราได้ณโอกาสนี้ขอบคุณครับ
ฟังละอายเข้านะเวลาเจอกันแล้วบอกว่างานอยู่เขาไปแอบปรุงปรุงแล้วก็มาหาลา แฟนชื่อโมอยู่บ้านป่ามีแฟนชื่อบายอยู่บ้านป่ามีแฟนคนเทวชื่อรักมึงก็มีแฟนคนชื่อพี่ตาเวลาอ่อนลงจะมาเลยนะ แม่ที่คอยและน้องตาจะไปไปเลยไม่พุทโธและไม่ต้องมาอ้อละโอบา ลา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 โอบาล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 าโอบา ลาลาโอบา แฟนแฟนใจแล้วมันแห้งใจจะไปปึงปังละอายเข้า เวลาเจอกันบอกว่างานอยู่ไปแอบปลูกมุงแล้วก็มา ใจจูจีดีหรือเปล่าแล้วมาถึงงานเข้าเลยสักนะ มามาเย็นแล้วมาเล่นหรือเป็นคิวเด็กอาชีวะมีใจจะชูหรือไม่ว่า ต้องหนีไปฝึกย่อความให้ใจอยู่แล้วก็ไม่คอยเล่นให้ใจน้อยน้อยลา ลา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 โอบาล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 าโอบา ลาโอบา เสียงแดนเซอร์อยู่ไหน
มอบความสนุกให้กับ ทุกท่านด้วยบทเพลงโชว์ช่วงแรกครับ
แฟนแฟนใจแล้วมันแห้ง ไปปึงปังละอายเข้านะเวลาเจอกันแล้วงานอยู่ไปแอบหมกมุงแล้วก็มา แฟนจูจีดีหรือเปล่าแล้วมาถึงงานเข้าเลยสินะ
ขอเสียงกรี๊ดหวานๆของแดนเซอร์สาวสวยหนุ่มหล่อหน่อยครับ